ที่มึงเลิกกับน้องขนมปังอ่ะเพราะว่าเต้ยป่าวะ
เลิกพูดมั่วพี่เหอะ
กูอ่ะไม่อะไรหรอกเว้ยช่างแม่งได้แต่เต้ยดิ
มึงไม่คิดว่าเต้ยจะช่างแม่งได้เหมือนมึงเหรอวะ
ว่าแต่มึงเหอะกูเห็นมึงกับขวัญดูตึงๆนะเว้ยเรื่องนี้ช่างแม่งไม่ได้นะมึง
แล้วชัยชนะเนี่ยหายไปไหนทาวิรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
นี่มึงยังไม่คุยกับไอ้วินใช่ป่ะ
เมื่อวานขวัญคุยกับกูกูเลยส่ง message ไปหาแม่ง
แม่งไม่อ่านกูเลยโทรไปหาแม่งแม่งไม่รับกูเย็นนี้จะไปหามันที่บ้านวะ
งั้นเลิกแล้วเจอตรงนี้ก็แล้วกัน
ผมเองพี่ พี่ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ ยืนฟังผมตรงนั้นก็ได้ ผม ไม่ได้ชอบผู้ชายแบบที่ผมบอกพี่นั่นแหละ แต่พี่แม่ง ดีกับผมมากๆเลยนะ ผมเป็นลูกคนเดียวอะพี่ พี่ทำให้ผมรู้สึกว่าการที่มีพี่ชายคนหนึ่งอะ แม่งดีมากเลยนะพี่ พอ รู้ว่าพี่โกรธจนไม่อยากคุยกับผมอะ ผมเลยไม่ชอบความรู้สึกนี้เท่าไหร่อะพี่ ขอบคุณนะครับพี่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดพี่พร้อมที่จะคุยกับผมเมื่อไหร่อะ ผมก็พร้อมเสมอนะครับพี่
ไผ่ เราท้อง
ใครทำผู้หญิงคนหนึ่งท้องอ่ะ
ฮะ ก็เป็นเงี้ยม้าเขาถึงได้คอยเป็นห่วงอยู่ตลอด
แค่จะด่าก็ด่าเหอะ แต่ด่าแล้วช่วยคิดด้วยได้ปะ ว่าจะทำไงอ่ะ
ถ้าแจ้ท้องอ่ะไผ่อยากให้ผู้ชายคนนั้นทำไงกับแจ้ อีกอย่างนะ แจ้ว่าคนบอกป๊ากับม้า
การเลี้ยงเด็กวันหนึ่งกับการเลี้ยงเด็กตลอดเวลาเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะไผ่ แต่เราว่านะอย่างไผ่เนี่ยถ้ามีลูกเด็กคนนั้นต้อง happy มากๆแน่ๆเลยอะ ไผ่ ไผ่เป็นอะไรอะ ไผ่ร้องไห้ทำไมอะ
เราทำผู้หญิงคนนึงท้องอ่ะ เราไม่รู้ว่าเราควรต้องทำยังไงต่อไปอ่ะ
เราอยากเก็บเขาไว้อะ
เฟิร์นจะโอเคกับมันไหมอะ แต่เราจะพยายามให้ดีที่สุด เราจะได้อยู่ด้วยกันได้
เราอะ ชอบทุกอย่างที่ไผ่บอกมาเลยนะแต่เราก็คิดของเรามาแล้วเหมือนกันอะ เราคงเก็บเขาไว้ไม่ได้อะไผ่ เราไม่รู้เราจะเลี้ยงเขาไหวได้ยังไงอะ ตอนนี้อะแค่ทำการบ้านอ่านหนังสืออะ เราก็เครียดจะตายอยู่แล้วอะ แค่จะบอกพ่อกับแม่อะ เราก็ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงแล้วอะ
เราว่าเขาต้องเข้าใจเราดิ
ไผ่ไม่รู้จักพ่อแม่เราอะเราว่าเรารับความเครียดแบบนั้นไม่ไหวแน่ๆอะ
จริงๆเราแค่อยากทำให้มันถูกต้องอะ อยากให้คิดให้ดีที่สุดก่อน เราไม่อยากให้เราตัดสินใจกันพลาดอะ
เราพลาดกันตั้งแต่คืนนั้นแล้วแหละ
ไอ้คำว่าสั่งซื้อนี่ คือ
เป็นยาขับลูกอะ
นี่เราจะทำกันจริงๆใช่ไหม
เราก็อยากให้มันมีทางเลือกที่ดีกว่านี้
เสร็จแล้ว
เฟิร์น โอเคเปล่า คิดอะไรอยู่วะ
คืนนั้นน่ะไผ่รู้สึกยังไงกับเราบ้างเหรอ
จริงๆเฟิร์นก็น่ารักนะ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้สึกอะไรกับเฟิร์นแบบนั้นเลยอะ
เพื่อนเรามันก็มีบอกแหละ ว่าไผ่อะ กำลัง hurt hurt กับใครอยู่ใช่ปะ ถ้าเราเจอกันในเวลาปกติอะพวกเราจะคบกันได้ไหมอะ
เราก็ยังไม่เห็นอะไรที่เรายังไม่ชอบในตัวเฟิร์นนะ
เสียดายเนาะ
เจ็บว่ะ
หาหมอเถอะว่ะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ทำไมเลือดมันไหลเยอะอย่างเงี้ย
คนไข้เริ่มการทรงตัวแล้วนะครับ
ผมขอโทษนะครับ
ขอโทษคิดบ้างไหมว่าไอ้สิ่งที่ทำอ่ะมันอันตรายแค่ไหน พวกเธอคิดกันตื้นๆสุดท้าย พวกเธอก็ทำไม่ได้แล้วเธอก็มาแก้ปัญหาด้วยวิธีมักง่ายแบบนี้
ผมพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างครับ
ลูกสาวฉันเป็นแบบนี้ รับผิดชอบยังไง แล้วลูกสาวฉันตายไป จะรับผิดชอบยังไง รับผิดชอบอะไรไม่ได้เลย คิดแต่จะปัดปัญหาไปให้พ้นตัว หน้าอย่างแก ดูแลเฟิร์นก็ไม่ได้ เป็นพ่อใครก็ไม่ได้ด้วย ก่อนที่คิดจะมีอะไรกับลูกสาวฉัน เคยคิดถึงคำนี้ไหม ไอ้คำว่ารับผิดชอบเนี่ย แกเคยนึกถึงคำนี้ไหม ว่าจะรับผิดชอบชีวิตเขาได้จริงๆไหม
เป็นไงมั่ง น้องเขาว่ายังไง ไผ่